ผาจะมือใช่ไหม ผาจะมือกูเนาะ เป็ดผาจะมือกูเนาะ เอาไปแล้วเพลงใช่ <laughs> ผู้ข่อยกำลังถึงง่ายเพิ่น โอ้ย ถึงเขาเจ้ารู้แต่โดนแล้วโอ้ยคนโรงเรียนเด่นเขาเจ้าว่า โอ้มึงเป็นบ้าแล้วนะวันนี้ บ่ละบ่พากันพิจารณานี่เนาะ เออ คนที่สิเรียนอันนี้ได้ระหว่างใด เราว่าต้องเป็นผู้บริหารมาก่อน เราแนะนำกันดีๆนั่นแม่นบ่ เราบอกเออ เขาว่าแค่นี้ เขาเจว่าเป็นศิลปะอาจารย์ เออ <laughs> ใส่เข้าไปได้เหรอ โอ้ย บ่เกี่ยวครับบ่ได้อ้างอาจารย์กูเด้ว่ากูเรียนเก่ง กินข้าวอาจารย์ไหม อยากคุยกับกูคุยไปคุยในหน้าจอโทรศัพท์เออกูเป็นคนบ่มักเว้าอยู่แล้วล่ะ มาแล้วอาจารย์ ผัดผักบัว บวกหมู บวกหมู หอยหีบมามา บักเขียเรียน มันหนาไหมหรอ นี่ก็โมโหเออ เอาไหนเจ้าบอกท่าน พระพระพัดทั้งดีบุญเตรียมทั้งดี ประเภทประเภทเฟซบุ๊ก เฮ้ยเจ้าเว้ย พ่อทำสูงสืออยู่ มา แซ่บเด้ราคาอย่างพะล่า แซ่บเด้ เจ้าติ้งตดรถติ้งของเต้งของยองพักของตกน้ำ แซ่บเด้อยากให้กูศูนย์ยังไงอ่ะ แซ่บไปอย่างนั้น ไม่ปัญหาไหม หืม เรื่องหนึ่ง เรื่องเอื้อเด้อ หลังนี่นะอาจารย์นะ สกลนคร แมปดาวเทียม เด้หมู่เสี่ยวพระองค์ท่านผู้ยิ่ง เรื่องหนึ่ง ว่ามาว่าที่ร้อยตี ว่ามา มันยังสอนบ่อืม อยากไปหาอยู่มากิน เฮ็ดเอา ยังไหมครับจะที่ท่อง จังว่าให้เฟซบุ๊ก ฮะ พวกเราขอแสดงความเสียใจ โอ้เผ็ดไหม ทราบได้ราคาอย่างพารา ให้คณะรัฐบาลไทย ถ้าเป็นสอบสวนผู้นั้นผู้นี้ ว่ามา เสียพระองค์ท่าน เตรียมทั้งดี ว่ามามานี่จะเริ่มเองมามาเร็วๆเว้ย ว่ามามึงบักนึงบักแจ็คบักแจ็คดำเด้อ ว่าเตี้ย มึงว่ามันคนอยากอาทีมึงเนี่ย เนี่ยผมใช้ด้วย ว่ามาเร็ว สี่ร้อยเจ็ดสิบสองใบว่ามาเร็ว ว่ามาเว้ย เร็ว เร็วเร็ว โอ้ย ครับคุณยกโป้เลยนะ เห็นไหม เนี่ยเนี่ยอาจารย์เนี่ยเนี่ยมาอยู่นี่ พ่อแม่ด้วยนะ ท้าทายผมเลยนะเกือบตายแล้วครับ เห็นไหม อธิบายทุเราฟังดีๆนะ ว่าปริญญาสี่ใบ อ่า มามาไว้สุวิดายิบเพื่อน คักๆหลายคักเฟซบุ๊กอะ มามาเฮ้ย เปลี่ยนผู้พิพากษาเมียนตานกับประมาณ เดี๋ยวแล้วกูไปติดคุกอย่าง นี่จะเบามาเลย มาแล้วเฮ้ย นี่จะอยู่สกลนคร มามาให้บักนายพลเนี่ย มาข้างกันนะ มามาอีวัน เร็ว ระวังเร็ว ไปเรียกลูกเสือมา มาแทบแล้วเริ่มมาแทบแล้วอิ่มแล้ว มามามาอย่าไปโยนเสียงคนอื่นเว้ย เร็ว มามาแม่โอเล่ เออองมาเลยนั่นเดียวน่ะ สามแปดหนึ่งแปดนี่สันน่ะ มามา เร็ว เราไปหาน้ำ ล้างอาบเลยล้างอาบครับเออ ชอบป่ะ ชอบได้ราคาอย่างพารา ขายหน้าซื้อข้าวแดก ครับได้ราคาอย่างพาราขายหน้าซื้อข้าวแดกให้คณะรัฐบาลไทย